ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ กับเที่ยวกับเทย เจ็บคอนิดหนึ่ง ช่วงนี้ ก็ตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวกับเทยตอน เทยหนีแม่เที่ยว ตอนนี้เทยอยู่ที่ไหน ตอนนี้เทยอยู่ที่คันไซ International Airport นะคะ ก็สำหรับคลิปแรกเนี่ยก็จะพามารีวิวการแลกตั๋วJR Pass ตอนแรกเนี่ยถ้าเรามาถึงเนี่ยเราจะมาอยู่ชั้นล่าง เราจะมาอยู่ที่ชั้นล่างนะฮะ ก็ให้เราขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นมาชั้น2 แล้วก็จะเจอทางออก อย่างนี้ มองหาคำว่า Railway เห็นชัดหรือเปล่า ป้ายที่2อะ จากที่2แล้วก็จะมีคำว่า Railway เราก็จะมุ่งหน้ากันไปตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะไปแลก JR Pass กัน จะมีตัวอักษร JR อยู่ที่ตัวตึก คันไซ Airport Station สนามบินที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะ จะไม่คึกคืนเหมือนกับสถานีชิโตเซะ สภาพตอนนี้คือที่เนี่ยณขณะนี้คือเวลา 6:30 สภาพเธอคือเธอยังไม่ตื่นโอเค เราเจอที่แลกตั๋วแล้ว JR Ticket Office จะเห็นว่ามีคนมาต่อแถวเยอะแยะมากมายเหมือนกับทุกๆสถานีโอเค ก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่สำหรับใช้ในการแลกเปลี่ยนตั๋วJR Pass นะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ซึ่งเวลาที่เราซื้อตั๋ว JR มาจากเมืองไทยเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้งานได้เลย เราจะต้องเอา เราจะได้มาเป็น ถ้าเราซื้อมาจากเมืองไทยจะได้หน้าตาเป็นใบแบบนี้ อย่างนี้ ให้เราเอาอันนี้แนบกับพาสปอร์ต ก็คือยื่นกับพาสปอร์ต แล้วก็จะมีการกรอกฟอร์มนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะได้เป็น ตั๋ว JR Pass สีเขียวๆ คือจะเจ็บคออมลูกอมอยู่ ก็ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ ส่วน การกรอกอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกัน ตอนนี้ก็คือจากสนามบินเนี่ยออกมาชั้น2 เดินตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอที่แลกตั๋ว JR เดี๋ยวต้องไปยืนต่อคิวแล้ว เพราะถ้าไม่ต่อคิวคนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย